สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดู แบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่เข้าสีแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้กินนะคะ นี่สุกแดงแล้ว เดี๋ยวจะเอาถุงมาห่อนะคะ กันไม่ให้นกมันเข้ามาจิกกินนะคะ คราวก่อนสุก ไม่ได้เอาถุงมาห่อนะคะ นกมันจิกกินหมดเลยนะคะ เนี่ย เหลือได้กินแค่ผลสองผลนะคะ อันนี้ก็กำลัง คราวที่แล้วนะคะ นี่นะคะ กิ่งที่มันออกผล พอเราตัดกิ่งออกนะคะ ตัวนี้กิ่งนี้นะคะกับตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยรอยตัด แล้วมันก็จะแตกแขนงนะคะ นี่นะคะ แตกแขนงมามันก็จะติดมากับช่อดอกเลยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ก็บานแล้วนะคะ ให้ดู นี่นะคะ ช่อนี้กำลังบาน อันนี้ก็กำลังติดช่อนะคะ ติดช่อดอกเต็มเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย พอมันแตกกิ่งออกมา มันก็จะติดมากับพร้อมกับช่อดอกเลยนะคะ เนี่ย เยอะเลย ทุกกิ่งเลยนะคะ นี่นะคะ เต็มเลย นี่ช่อดอก อันนี้เต็มหมดเลยนะคะ อันนี้มันมันเริ่มออกเยอะแล้วนะคะ คราวก่อนมันออกแค่ช่อสองช่อ นี่มันออก มันออกมาเกือบทุกกิ่งเลยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ที่มันแตกแขนงมา มันติดช่อดอกหมดเลย ปุ๋ยที่ให้มันก็คือสูตรสิบห้าสิบห้านะคะ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่กับปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ มันเลยออกดอกเยอะ นี่นะคะ อันนี้ก็ติดช่อดอก มันติดช่อดอกหมดทุก ทุกช่อเลยนะคะ มันแตกกิ่งออกมา อันนี้แบล็คเบอร์รี่ถ้าเกิดว่าเราปลูกได้แล้วนะคะ ดูแลได้แล้ว ให้ปุ๋ยให้อะไรมันเต็มที่ มันจะติดช่อดอกเต็มเลยนะคะอันนี้ปลูกง่าย เหลืออีกพันหนึ่งนะคะยังไม่ได้ซื้อมาปลูกพันธุ์ที่มีหนาม เดี๋ยวว่าจะไปขอตอนกับเพื่อนเอานะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาตอนเอาไอ้นี่เอา แลกกันนะคะ อันนี้เต็มเลยนะคะเนี่ย มันติดช่อดอก อีกต้นหนึ่งมันยังไม่ติดนะคะ ไก่มันมาจิกกิน เพราะมันเลื้อยไปกับพื้นดินนะคะไก่มันก็เลยจิกกินอันนี้มันขึ้น มาตาม ต้น มันสำปะหลังนะคะมันก็เลยไม่โดนไก่จิกกิน มันเลยติดผลติดช่อดอกให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ ดูเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ผลของมัน ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำมันเต็มที่ให้ปุ๋ยมันเต็มที่ มัน ผลของมันจะเท่ากับเหรียญสิบเหรียญห้าเหรียญสิบเลยนะคะมันจะโต อันนี้นานๆทีให้นะคะสองเดือนสามเดือนให้ครั้งหนึ่ง ถ้าให้เดือนละสองครั้ง มันจะดีมากเลยนะคะแต่ตัวเองขี้เกียจนะคะเลยไม่ได้ให้ขนาดนั้น ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ